สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมสวพเก้าหนึ่งค่ะทยากรุณวงศ์ผู้สื่อข่าวสวพเก้าหนึ่งนะคะ วันนี้พามาอยู่ที่เยาวราชนะคะ มาดูบรรยากาศการจับจ่ายนะคะ ของคนไทยเชื้อสายจีนในช่วงเทศกาลตรุษจีนนี้นะคะ แน่นอนว่าโอ้โหนะคะ วันนี้วันจ่ายวันแรกนะ บอกว่าคนคึกคักมากๆนะคะ จากข้างหลังเนี่ยนะคะ แล้วก็รถก็เยอะด้วยมากๆด้วยเหมือนกันนะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวจะพาไปดูสองโซนนะก็คือทางฝั่งของจุดที่มีการขายพวกกระดาษไหว้เจ้าของไหว้เจ้าเห็นว่าปีนี้เขามีแบบว่า digital wallet นะคะที่แบบว่าส่งไปให้อากงอาม่าได้ใช้ก่อนใครเลยทีเดียวนะคะ รวมถึงนะคะว่าหมูเห็ดเป็ดไก่ปีนี้ราคาจะเป็นยังไงบ้างเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมานะคะ เดี๋ยวไปติดตามกันค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะก็อยู่ภายในตลาดเยาวราชนะนะคือข้างหลังเนี่ยเห็นภาพไหมคะคนมุงมากนะคะร้านนี้เป็นร้านขายเป็ดไข่ไก่ไหว้เจ้านะจะบอกว่าคือมาธรรมดาไม่ได้นะต้องรับบัตรคิวนะคะเพราะว่าร้านเนี่ยนะคะเขาจะเปิดให้รับบัตรคิวเพราะว่าคนมาซื้อเยอะมากๆเลยทีเดียวนะคะราคาที่ถามมาตอนนี้นะคะราคาไก่เนี่ยอยู่ที่ตัวละห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะส่วนราคาเป็ดนะคะตัวละหกร้อยห้าสิบบาทนะคะซึ่งก็เป็นราคาที่เขาบอกว่าก็ยังกลางๆอยู่นะนะคะไม่ได้มากไม่ได้น้อยไปกว่านี้นะแต่ว่าที่แน่ๆปีนี้คนเยอะมากๆทีเดียวค่ะ ค่ะวันนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านผลไม้นะคะที่ประชาชนนิยมมาซื้อเพื่อไปไหว้เจ้ากันนะคะคุณพี่คะปีนี้เนี่ยราคาเป็นยังไงบ้างคะถูกหรือว่าแพงกว่าปีที่แล้ว
ส้มแพงค่ะคุณส้มแพง
ส้มแพงนะคะแล้วผลไม้ชนิดไหนที่แบบว่าคนนิยมมาซื้อไปมากที่สุดอะคะ
ทุกอย่างทุกอย่างขอให้ครบห้าอย่างค่ะ
อย่างเลย อ๋อค่ะถ้าอย่างนี้มีอะไรบ้างอะคะ
ค่ะ ก็มีแอปเปิลมีองุ่นมีเชอร์รี่
ค่ะ
มีกล้วยหอมหลักๆนะคะ นอกนั้นก็เป็นตัวเสริม
อืม
สำคัญก็คือส้มค่ะ ไตขิกนะคะสิริมงคลค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะแล้วราคาถ้าเทียบกับปีที่แล้วกับปีนี้นะคะราคาเป็น
พอกันพอกันคุณพอกัน
พอกันพอกันนะคะแล้วลูกค้าราคาเยอะแยะ
ไม่
ไม่
ลูกค้าประหยัดมาก ประหยัดเยอะ คิดเยอะ ค่ะ
ค่ะนะถ้าเทียบกับปีที่แล้วปีปีนี้หรือปีที่แล้วขายดีกว่ากัน
พอๆกันคุณพอๆกันหลายปีแล้วที่เป็นแบบนี้ค่ะ
ตั้งแต่โควิดใช่ไหม
ค่ะ ใช่โควิดหนักกว่านี้คุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขายดีๆนะคะเฮงๆค่ะ บรรยากาศประชาชนชาวไทยเชื้อสายจีนเดินเลือกซื้อของไหว้ในวันจับจ่ายตรุษจีน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เยาวราชกันอย่างคึกคัก โดยเทศกาลตรุษจีนในปีนี้จะเห็นได้ว่ามีประชาชนและนักท่องเที่ยวออกมาจับจ่ายซื้อเครื่องเซ่นไหว้กันจำนวนมาก โดยเฉพาะโซนตลาดเก่าที่แทบจะไม่มีที่เดิน อาหารจำพวกไก่หมูเป็ดผลไม้มงคลและขนมเทียนขนมเข่งถือว่ายังเป็นสินค้าขายดีรวมถึงขนมถ้วยฟูสาลี่เนื่องจากเป็นของหลักในการเซ่นไหว้พร้อมกระดาษเงินกระดาษทองที่เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ในการไหว้บรรพบุรุษซึ่งจากการสอบถามพ่อค้าแม่ค้าแจ้งว่าหากเป็นพวกขนมถือว่าขายดีแต่หากเป็นผลไม้ผู้บริโภคบางรายจำกัดการซื้อและพิจารณาในเรื่องของการใช้เงินมากยิ่งขึ้นแต่อย่างไรก็ตามตรุษจีนปีนี้ถือว่าคึกคักกว่าปีที่ผ่านมาเนื่องจากโควิดซาลงและประชาชนมีกำลังซื้อมากยิ่งขึ้นด้วย นี่อันนี้ก็เป็นแบบพวกเครื่องแต่งกายนะคะเชื่อว่า อากงอาม่าจะได้ใช้แน่นอนสวยงามมาก ค่ะ สอบถามนิดนึงค่ะปีนี้กับปีที่ผ่านมาเนี่ยถือว่ามีคนมาซื้อของไหว้เจ้ากันเยอะไหมคะ
ก็เยอะอยู่ก็เยอะ
เยอะ
เพราะว่าเมื่อก่อนมันเป็นโควิดด้วยเขาก็ไม่ค่อยได้ไหว้กันเท่าไหร่
อืม ค่ะ
ตอนนี้มันไม่มีโควิดเขาก็มาซื้อกันเยอะ
อืมแล้วราคาของขึ้นไหมคะหรือว่าเท่าเดิม
ก็ขึ้นบ้างเป็นบางอย่าง
อืมค่ะแล้วอะไรที่แบบว่าคนนิยมมาซื้อกันเยอะมากเลย
นะ ไม่รู้มันมันไหว้บรรพบุรุษเนี่ยเยอะ
อืม
ก็มีเสื้อผ้ามีอะไรทุกอย่างนี่แหละ
อืมค่ะแล้ววันนี้วันจ่ายวันแรกเป็นยังไงบ้างคะตั้งแต่ช่วงเช้า
นะ เยอะยังไม่ได้หยุดเลย <laughs>
<laughs> ยังไม่ได้หยุดเลยค่ะแล้วก็เนี่ยค่ะถือว่าเป็นบรรยากาศการซื้อของเทศกาลตรุษจีนไหว้เจ้าไหว้เจ้านะคะแล้วก็เป็นวันจ่ายด้วยนะจะบอกว่าคือของเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวราคาก็จะไม่แตกต่างจากปีที่แล้วมากนักพี่เจ้าของร้านนะก็บอกว่าอุ้ยนี่มันก็ถือว่าคึกคักกว่าปีที่ผ่านมาเนอะเพราะว่าปีที่ผ่านมานะคะหลายๆปีเลยเนอะเราติดปัญหาในเรื่องของโควิดนะคะก็อาจจะซบเซาไปนิดนึงนะคะแต่ว่าปีนี้เนี่ยโอ้โหคึกคักจริงๆนะคะ ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นซองใส่ อั่งเปานั่นเองนะคะ ขายไม่แพงนะ ซองละห้าบาท แต่เป็นซองเล็ก นะคะ มีหลายลายด้วยนี่ น่ารัก ซื้อไปใส่อั่งเปาให้ลูกหลานกันนะคะ นี่ก็มีแบบเป็นส้มนะ โอ้ค่ะ เยอะเลย อันนี้ทยาแกะได้แล้ว จริงๆเปล่า พี่ก็ช่วยแกะนะคะ อันนี้เป็นขนมเทียน
ใบมะพร้าวค่ะ
ถ้าพี่กินไส้เค็มนะ มันจะเผ็ดขึ้นเลยแหละ ไส้จะเผ็ดขึ้นมาเลย
อืม ข้างในจะเป็นมะพร้าว
อร่อยค่ะไส้ข้าวเหนียวดำ
ดูสิ
ค่ะ
อร่อย มันก็ไม่ได้หวานมากนะคะ
อร่อยนะคะทำเองค่ะกินได้ค่ะ
คุณป้าบอกทำเอง ขายมาสามสิบปีแล้ว มาซื้อกันนะคะ